Counting on my senses.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟน YouTube ทุกคนนะฮะ แล้วก็สวัสดีน้องๆ เพื่อนๆทุกคน วันนี้นะฮะผมจะมาทำคลิป ล้อ1ล้อนะฮะว่าเราจะใส่ล้อตัวใหม่ของแบรนด์ MK เข้าไปแล้ว มันจะใหม่ขนาดไหน แล้วรถจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับล้อที่ผมเลือกนะฮะวันนี้ที่จะไปใส่รถใช้งานของผมเองนะฮะเดี๋ยวเราพาไปชมครับ สุดยอดมากเป็นล้อตัวใหม่ล่าสุด ต้องบอกเลยฮะวันนี้นะฮะพามาชมนะฮะ นี่ฮะ3รายใหม่ล่าสุดของแบรนด์ MK Sport นะครับ ต้องบอกเลยว่านี่ฮะตัวนี้เลยที่ผมภูมิใจเสนอและผมชอบมากเป็น MK N5 ZE ล้อตัวนี้นะครับมีขนาด 9.5 10.5 และก็ 12 นิ้วเลยทีเดียว ดูความลึกครับ ล้อแม่งโคตรลึกเลย โอ้โห แม่งเงามาก ต้องบอกเลยว่าล้อตัวนี้นะฮะ ทำมาแบบพิเศษนะครับ ใช้วิธีการทำนะครับ แบบเงากระจกกันเลยทีเดียวนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นล้อตัวใหม่ล่าสุดนะฮะที่เป็นล้อเบา performing นะฮะดูครับดูความลึกซะก่อนโอ้โหแม่งเดี๋ยววันนี้ฮะผมจะเอาล้อตัวนี้ครับไปใส่รถบรรทุกใช้งานที่ร้าน ดูซิว่ามันจะหล่อขนาดไหน แล้วก็นี่ฮะนำเสนออีกหนึ่งรายนะฮะตัวนี้ก็เป็นรายใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับเป็น N5 FZ ตัวนี้นะครับ นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นล้อ N5 FZ ที่ผมออกแบบมานะครับด้วยการโฉบเฉี่ยวมากครับที่ก้านนะครับนี่ฮะมีการกลึงครับนะฮะกลึงเพิ่มเติมที่ก้านนะครับเพิ่มความลึกของออฟนะฮะและที่สำคัญที่สุดครับจุดเด่นของ MK Sport คือเงาที่สุดครับแล้วมาดูครับตัวหล่อสุดในตอนนี้นะฮะสำหรับเจ้า N5 ZF นะฮะเป็นล้อ 6 รูครับที่ตอนนี้ชาวกระบะซิ่งนะฮะให้ความสนใจมากที่สุดครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะฮะได้ลงมือทำเจรไนที่ก้านนะครับกึ่งก้านหล่อมากฮะต้องบอกเลยว่าเป็นล้อ 6 รูเบามากนะฮะดูครับแล้วดูความลึกดูความเงาครับสุดจริงๆฮะตัวนี้เป็น N5 ZF ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับแบรนด์ MK Sport นะฮะตัวนี้ก็คือ 3 รายใหม่ล่าสุดของ MK Sport ที่ผมมานำเสนอนะฮะแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะฮะไปชมครับรถ ใช้งานจะใส่ล้อมาแบบนี้แล้วจะหล่อแค่ไหนบรรทุกได้จริงเหรอ ตามไปดูครับ บอกเลยครับเนี่ยฮะหลังจากใส่ล้อแล้วถูกใจมากดู หล่อเฮ้ยไล่ล้อแน่นๆหน่อยเว้ย เออต้องงั้นเลย เออ สวยอ่ะ โดนใจอ่ะ เดี๋ยวเราไปลองขับเทสกันว่าเปลี่ยนล้อใหม่แล้วเป็นล้อโฟมิงที่เบาๆมันจะขับดีแค่ไหนไปชมกัน โอ้ย แบบมันสุดยอดอะพระเจ้าจอร์จอะ เดี๋ยวผมจะพาไปขับรถ โอ้แม่งหล่ออะชอบอะมันหล่อมากเลยครับพี่น้องครับ